คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาแชร์สูตร วิ่งสองร้อยดูกันนะครับนี่เป็นไงวิ่งสองร้อย วิธีการทำไปดูนะครับ นี่คือวิธีการจุดไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย เงินสามแสนเนี่ย ที่ผมได้มาเนี่ยสามแสนเนี่ย เป็นเพราะคันนี้แต่คันนี้ผมผมจะเอามาลองจูนเล่นเฉยๆคันนี้ผมที่ผมซื้อมา นี่ครับวิธีการ วิธีการ จูนนะครับ ถึงได้แล้วแคปแคปเลยนะครับ ผมให้เวลาคุณผู้ชมสิบวินะครับในการแคป สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ โอเคนะครับ ให้ปรับ เกียร์หนึ่งจะเป็นสาม สามจุดสามสี่เกียร์สองจะเป็นหนึ่งจุดเก้าห้าเกียร์สามหนึ่งจุดสี่สองเกียร์หนึ่ง หนึ่ง จุดเจ็ดเกียร์ เกียร์ห้าก็จะเป็น นะเดี๋ยว เกียร์ห้าก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดสิบแปดเกียร์หกจะเป็น ศูนย์จุดหก สิบหก เกียร์เจ็ดจะเป็นสามจุดหกศูนย์ นะครับ ให้แคปไว้เลยนะครับ นี่นะครับตามนี้นะครับ เอาเอาไปลองจูน ลองจูนดูเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถใหม่ เครื่องไม่ได้ใส่อันอันนี้มันคนละรถนี่ ถ้าเกิดเป็นรถของ ของถ้าเกิดเป็น รถที่เราเปิดอยู่มันจะขึ้นเป็นสี สีฟ้าแบบนี้นี่คืออันนี้ แล้ว อันนี้ผมก็ไปติดให้อีกอันนึงอยู่ นะครับ เนี่ยอันนี้ตัวอันนี้ผมจะเอามากับเล่นเฉยๆ นะครับ ชุกอันนี้ จริงๆอันนี้มันมันจะเป็นตัวเก่าของ โอไฮโอ แต่แต่ผมไปซื้อตัวใหม่มาเป็นอันนี้ก็เลยเอาอันเนี้ย มาใส่ให้ตัวนี้แทน นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อันนี้ผมก็เพิ่งทำมานะฮะ นั่งจูนอยู่ตั้งนาน ผมก็เพิ่งทำมาแล้วผมก็นั่งจูนอยู่ตั้งนาน อันนี้เลยแล้วกัน ในฝั่งนี้ มานะ ดูเข็มไมล์ครับ แต่เป็นเกียร์สุดท้ายอ่ะกว่ามันจะขึ้นสองร้อยมันก็นานอยู่นะครับ อืมใช้เวลา ไม่ทำไมมันเร็วกว่าผม โอ้ อุ้ย เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู คุณผู้ชมดูสิครับ เห็นเป็นไง ขับ ขับทะลุ ขับทะลุ ขับทะลุรถตำรวจเลย ผมจะลองใช้ในตัวนะ เป็นไงวิ่งทะลุตำรวจ <laughs> ก็ขอเป็นอันเท่านี้นะครับ ก็จะจบจบคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ